สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับใน อี พี นี้นะครับวันนี้นะครับทางสวนคุณกวาง Channel จะพาทุกๆคนนะครับมาดูไม้ rare นะครับโหตู้นี้เป็นไม้ rare ที่เราเก็บสะสมทั้ง baby ตั้งแม่นะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับได้ชมไม้สวยๆกันนะครับวันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับอยากให้ทุกคนทุกๆคนนะครับได้ชมไม้สวยๆตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้มาก่อนว่า <laughs> น้องจะมีลูกตั้งครรภ์ตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้วต้นนี้มีชื่อว่านางรากสดเทวีนะครับเป็นตับนางสงกรานต์นะครับโอ้โหปี
อืมสีสวยมากเลยค่ะ
สวยมากครับแล้วก็เห็นไหมเห็นไหม
สวยให้สีแดง
นะครับและที่เด็ดกว่านั้นนะครับคือเขามีลูกแล้วเย้
อะค่ะ
มีหน่อมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมเรา ดีใจมากนะครับเพราะว่าเขาให้ลูกค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับและปีที่แล้วนะครับราคาค่อนข้างร้อนแรงเหลือเกินนะครับแต่ปีนี้โอ้โหจับต้องกันได้แล้วนะครับความสวยงามของเขาก็ยังจะมีเสน่ห์นี่เห็นไหมครับ เหมือนกับ ความร้อนแรงที่ทรงพลังและสวยงามไปในตัวนะครับนางรากกระสบเทวีนะครับใครยังไม่มีหาเก็บได้นะครับเดี๋ยวต้นนี้ผมก็จะแยกหน่อเก็บไว้นะครับอ่าสำหรับลูกค้าที่อยากได้อยากจองสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับอ่าหลังจากที่เรานะครับนำนางรากกระสดไปเก็บในอีกตู้หนึ่งแล้วนะครับวันนี้ ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับบอนสีพาชมดีกว่าพาทัวร์มากมายเลยนะครับสำหรับบอนแรนะครับอ่าเดี๋ยวเรามา แนะนำต้นนี้ก่อนนะครับนี่ผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับตัวนี้ชื่อว่า เจ้าเมืองเกาะเกร็ดนะครับนี่ไม้แรปีที่แล้วโหโห คนตามหากันแบบสุดๆนะครับแล้วก็ เราเองนะครับก็ไปเอฟกันแบบสุดๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าปีที่แล้วราคาแรงปีนี้ราคาลงพอราคาลงปุ๊บอย่าคิดว่ามันจะ เพียงพอต่อตลาดนะครับไม่พอครับมีเท่าไหร่ก็หมดนะครับยิ่งหลักร้อยเนี่ยโอ้โหทางสวนคุณกวางไปเอฟไปสนับสนุนกับสวนเอ่ออื่นๆนะครับให้วงจรการตลาดเขาของเราไปได้ตลอดกาลนะครับนี่เห็นไหมยิ่งราคาลงยิ่งต้องรีบเก็บนะครับนี่เจ้าเมืองเกาะเกร็ดสวยมากเลยนะครับนี่เดาออกไหมครับว่าตัวนี้เจนอะไร
น่าจะเป็นเจนเจนสองค่ะ
น่าจะเป็นเจนสองเหตุผลของการเป็นเจนสองนะครับดู ไม่ยากและไม่ง่ายนะครับตามหลักความเข้าใจนะครับผมก็ฟังเข้ามาเหมือนกันนะครับแล้วก็เลยบอกต่อนะครับเอ่อนี่เราเทียบกันง่ายๆเลยนะครับสำหรับเจนหนึ่งกับเจนสองต้นนี้เป็นเจนสองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ต้นนี้ก็ได้มาจากสวนใหญ่นะครับเจนสองนะครับขอบใบเขาจะเป็นสีชมพูนะครับและที่ชัดกว่าเจนหนึ่งก็คือเม็ด ของเขาจะใหญ่กว่านะครับเม็ดจะใหญ่กว่าเจนหนึ่งและทรงใบของเขาจะเป็นออกเป็นใบกลมนะครับแต่ถ้าเป็นเจนหนึ่งเลยเจนหนึ่งเลยเนี่ย เนี่ยครับเม็ดเขาจะเล็กนะครับเม็ดจะเล็ก
อืม
เม็ดของเขาจะเล็กเห็นไหม
อันนี้เจนหนึ่งนะคะ
นี่คือเจนหนึ่งอันนี้คือเจนหนึ่งชัดเจนนะครับส่วนขอบใบของเขาจะเป็นทรงแหลมๆนะครับทรงใบของเขาจะเป็นทรงแหลมกว่านะครับแต่ว่า ความสวยไม่ต่างกัน ผมชอบทุกเจนนะครับ <laughs> ผมก็ตามเอฟเกาะเกร็ดทุกเจนเพราะว่าเรามีความชื่นชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็ด้วยความเคารพอาจารย์ปอด้วยนะครับซึ่งอาจารย์ปอทำไม้สวยๆมาเยอะมากๆเราก็รู้สึกแบบอยากเก็บไม้ของอาจารย์ปอนะครับโอ้โหแบบมันทำให้เรารู้สึกแบบ happy อะครับเมื่อเห็นไม้ของอาจารย์นะครับแล้วก็รีบเก็บนะครับสำหรับต้นนี้นะครับส่วนต้นนี้นะครับ สวยอีกเหมือนกันต้นนี้มีชื่อว่าเทวาสุวรรณ เอ่อของลักษณะของเขาก็จะคล้ายๆเมืองเกาะเกร็ดนะครับแต่เพียงแค่ว่าเทวาสุวรรณเนี่ยเขาจะออกมาเป็นเอ่อ ป้ายตรง ด้านข้างนะครับนี่เห็นไหมครับจะเป็นด้านข้างๆเนี่ยเขาจะด่างๆด้านข้างขอบใบนะครับเห็นไหมความต่าง ก็สวยอีกนี่อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ ไม้ทุกชนิดค่อนข้างที่จะจับต้องได้แล้วนะครับเก็บสะสมนะครับเอาไว้ชื่นชมเขาตอนเช้าตอนเย็นนะครับโอ้โหช่วงนี้นะครับโอ้โหสนุกในการเอฟมากนะครับเพราะราคากำลังจับได้นะครับเราต้องรีบนะครับต้องรีบนะครับ ส่วนต้นนี้อ๋อต้นนี้ก็ด่างน้อยหน่อยนะครับต้นนี้มีชื่อว่ารักเอยเป็นไม้ของท่านอาจารย์มงคลนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าอนาคตเรามีค่ารถเดินทางเราก็จะ ไปเยี่ยมอาจารย์ที่สวน <laughs> ไปเที่ยวทะเลด้วยนะครับเอออาจารย์มงคลทำไม้สวยมากเลยนะครับนี่นะครับ นี่รักเอยนะครับเจอแล้วก็รักเลยแหละครับเพราะว่ารักเอยสวยจริงๆนะครับเออ นี่เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ โหอย่างเช่นปีที่แล้วนี่ต้อง ต้องตัวนี้เลยนะครับเทพ อักษรานะครับเป็นบอนกาบนะครับนี่ดูแข้งเขา ดูแข้งเขาใบเขาโอ้โหทรงใบทรงนี้ ถ้าเป็นปีที่แล้วนะปีหกสี่นะครับ ไม่ต้องถามครับ ราคาไปเป็นหมื่นแน่ๆนะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเทพอักษรา สวยเนาะสวยไหม
สวยค่ะ
สวยมากๆนะครับก็ จับต้องได้แล้วเก็บได้แล้วสะสมก็เป็นหน้าที่ของสวนคุณกวางต้องไปเอฟเพื่อนๆสวนบอนสีนะครับเพื่อเข้าสวนช่วงนี้นะครับ สนุกสนานในการเอฟมากครับช่วงนี้เออ ตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบอนกาบอีกตัวหนึ่งที่สวยมากนะครับถ้าฟอร์มเขายิ่งใหญ่ยิ่งโตเนี่ยยิ่งกัดสีแดดได้อุณหภูมิได้ทุกอย่างได้เนี่ย เทพสายรุ้งนะครับคนก็ตามหาเหมือนกันนะครับแต่ของเราก็ได้มาหนึ่งต้นนะเพื่อตั้งแม่นะครับส่วนเราเป็นสวนเล็กๆครับไม่ใช่สวนใหญ่อะไรก็อยากได้อะไรก็ ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆเหมือนทุกๆคนนะครับเหมือนสมาชิกทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านที่เริ่มสะสมบอนสี มาเรื่อยๆก็ผมเชื่อว่าทุกคนยังเก็บไม่หมดแน่นอน เพราะว่ามันหลากหลายสายพันธุ์ให้สะสมสนุกสนาน happy มีความสุขไปในแต่ละวันนะครับนี่ก็เป็นเทพสายรุ้งนะครับใครมีก็เอามาอวดกันได้นะครับที่ใต้คลิปของเราคอมเมนต์บอกกันได้นะครับของของของใครสวยของใครมีแบ่งปันก็แบ่งปันได้ส่วนคุณกวางก็ไป เอฟ นะครับ <laughs> สนุกช่วงนี้นะครับสนุก เอฟ มากเลยนะครับ ต้นนี้นี่ไม่แพ้กันไม่แพ้กันเลยนะครับต้นนี้ชื่อว่าเก้าทับนะครับเก้าทับนี่ สวยเนาะ เก้าทับเป็นบอนที่สวยมากมีเท่าไหร่ ก็หมดนะครับเพราะว่าเก้าทับเขาเป็นบอนที่ค่อนข้างที่จะร้อนแรงอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่าตอนนี้ก็ยัง พยายามหาเก็บเพิ่มอีกเหมือนกันเพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะครับอยากมีตั้งแม่สักประมาณสักนี่เลยครับสิบต้นอย่างละสิบต้นสิบต้นเลยนะครับอนาคตเราจะได้แบบมีจำนวนแล้วก็แบ่งปันกันนะครับเออได้แบบ happy นะครับเห็นไหม นี่ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น โอ้ ใบใหม่สวยมากเลยดูสิเพชรสุวรรณโชติ
สวยจริงค่ะสวย
สวยจริงๆนะครับตอนนี้ก็มีแยกหน่อออกไปบ้างแล้วนะครับเพชรสุวรรณโชตินะครับเป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่ ควรเก็บนะครับเพราะว่า ทั้งสีทั้ง ทรงใบดูสิครับเนี่ยโอ้โห เหมาะแก่การ ตื่นขึ้นมาชมความเปลี่ยนแปลงของแต่ละหลอดแต่ละใบ happy มีความสุขจริงๆครับเพชรสุวรรณโชตินะครับสวนคุณกวางไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะจำหน่ายนะครับราคาหน้าสวนจำหน่ายราคาปลีกราคาส่งสวนคุณกวางเน้นอีกครั้งหนึ่งคือเรามีบอนสีไว้ชมนะครับเป็นการส่วนตัวเพราะเราเกิดความชอบนะครับเมื่อตั้งแต่ ปีที่แล้วที่ หลายๆท่านตกงานแล้วก็มีงานเพราะว่าบอนสีช่วยดูแลเลี้ยงดูครอบครัวเรา เรียกว่าดารานพรัตน์นะครับนี่ดารานพรัตน์ เป็นบอนที่สวยอีกแล้วนะครับอีกต้นหนึ่งเลยนะครับโอ้โหป้ายสวยมากเลยนะครับ ก็หาเก็บอีกเหมือนกันนะครับเมื่อวานก็เพิ่งเอฟมาได้อีก สามสี่ ต้นนะครับ <laughs> เอาเข้าสวนอย่างเดียวเลยนะครับช่วงนี้โอ้โหเงินเข้าเงินออกนะครับก็อยู่กับบอนสีหมดเลยนะครับก็ฝังซับไว้ในดินนะครับอนาคตก็ค่อยๆขยายสายพันธุ์ไปเรื่อยๆเกิดการแบ่งปันไปเรื่อยๆนะครับอ่าอยากสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะชมไม้ที่สวนนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่สวนคุณกวางนะครับศูนย์ แปด แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า แปด ศูนย์ แปด แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า หรือจะทักมาที่เพจสวนคุณกวางก็ได้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ฝากไว้ ให้ทุกท่านได้ชมไม้นะครับเท่านี้ก่อนนะครับ อี พี หน้าจะเป็นไม้อะไรมาให้ชมกันนะครับก็ฝากคอยติดตาม Subscribe กดกระดิ่งกับสวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วคำว่าสวัสดีครับ